ก็ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วง ระหว่างทางนะฮะก่อนจะถึงบ้านผาฮี้นะฮะ
ไปไหนครับ
ขึ้นบ้านผาฮี้ครับ อ๋อ ที่คุณเห็นนี่เป็นสวนแมคคานะครับเขาเรียกอะไรแมคคาเดเนียใช่ไหม นะครับ สวนแมคคาอะไรสักอย่างนี่แหละ นะ เหนื่อยมากครับมันร้อนมันร้อนแล้วอบอ้าวยังไงก็ไม่รู้เหมือนฝนจะตกนะฮะ ภูผาข้างล่างเป็นผาหมีนะครับ เราจะไปผาฮี้ข้างล่างเป็นผาหมี นะครับ <laughs> แยกให้ออกนะครับอันนี้ถนนที่เราขึ้นมานะครับ ผมพยายาม save memory card นะฮะกับแบตเตอรี่นะครับเพราะผมไม่ได้เอาแบตเตอรี่สำรองมานะครับ memory card ก็ไม่ได้เอามาลืมฮะลืมทิ้งไว้ในที่บ้านอ่ะโอ้โมโหตัวเองมากเลย <laughs> โอเคเดินทางกันต่อนะครับไปบ้านผาฮี้นะครับ โอเค ตอนนี้เราได้มาถึงยัง บ้านผาฮี้แล้วนะฮะ ตอนนี้เรามาถึงยังบ้านผาฮี้แล้วนะครับ สาหัสสาการเลยนะครับ จักรยานผีบ้า พาผมมาเหนื่อย โอ้ ยอมรับนะว่าเหนื่อยมาก เข็นเป็นซะส่วนใหญ่ กว่าจะมาถึงนะฮะ พอจอดรถปุ๊บก็ตั้งกล้องเลยนะยังไม่ได้ทัน ไม่ได้พักเลยนะฮะ ผาฮี้ที่รัก ก็บรรยากาศดีนะครับอากาศเย็น พอขึ้นมาถึงตรงนี้แล้วมันมีลมมา แดดร่มลมตกแล้วก็มันมีลมพัดเข้ามามันเย็น นะฮะ ผมคงไม่ลงไปสำรวจแล้วนะครับเพราะเดี๋ยวผมต้องขึ้นไปยัง เขาเรียกว่าอะไร ดอยช้างมูบป่ะนะครับ ผมก็ต้องทำเวลาเหมือนกันนะฮะ เพราะตอนนี้มัน4 โมงกว่าละ เดี๋ยวมันจะมืดซะก่อนเนาะ แต่ก็คือ ประสบความสำเร็จนะครับ โอเค ที่นี่คือ บ้านทหารม้ากาแฟดอยช้างมูบนะครับยินดีต้อนรับจุดชมวิวฐานปฏิบัติการดอยช้างมูบนะครับ ส่วนผมก็จะเป็นผีบ้า โคตรเหนื่อยเลยครับยอมรับว่าเหนื่อยมาก เดี๋ยวผมจะให้คุณดูสักหน่อย ผมไม่ขึ้นไปแล้วนะครับ ผมเหนื่อย <laughs> ผมพยายามที่สุดที่จะ ลงจากดอยตุง เพื่อที่จะไปหาที่พักนะครับ นี่ พระอาทิตย์กำลังตกนะครับแสง คือมันอาจจะมองได้ไม่ค่อยไกลเท่าไหร่นะครับ เสียดายเนาะ ถ้าฝนตกหรือว่าหน้าหนาวก็จะสวยมากโดยเฉพาะหน้าฝนนะครับผมว่าเวลาฝนตกอ่ะมันสวยนะครับ ฝนตกจะสวยกว่า เพราะว่าฟ้ามันจะใส มันจะมองอะไรเห็นชัดหมดถ้าหน้าหนาวบางทีมันก็มีแต่หมอก มันก็มองอะไรไม่ค่อยเห็นใช่ไหมฮะ นะทางมันจะสลับซับซ้อนนะครับเข้าไป เอาไว้ทริปหน้าเดี๋ยวผมพาขึ้นไปชมดีกว่านะฮะแต่วันนี้ผมยอมรับว่าผมไม่ไหวอะผมเหนื่อยมาก นะฮะ ผมต้องการพักละ เอาสักหน่อยไหมล่ะ โอ้ย สักหน่อยก็พอแล้วนะ ข้างไหนแล้วเนี่ย เอา ที่นี่คือ ฐานปฏิบัติการดอยช้างมูบนะครับ โห เอา ตามใจท่านผู้ชมแหละตามใจ FC เลยนะเนี่ย มาแล้วครับ ไม่รู้อ่านไม่ออก ห้ามขึ้นนะครับอ่านออกไหมครับห้ามขึ้น ที่เป็นซุ้มๆอยู่นู่นคือเมียนมานะครับ กองทหารเมียนมาอยู่ตรงนั้น นะครับ สังเกตง่ายๆเราก็จะมีถนนตัดผ่านแหละ นะครับ สองฝั่งถนนอีกฝั่งก็เมียนมาอีกฝั่งหนึ่งก็ไทย นะครับ โห บังเกอร์เหล่านี้นะครับถูกสร้างขึ้นมาในยุคสมัยสงครามโลกครั้งที่2แล้วนะครับ แต่กะ <laughs> พูดเล่นนะครับ อ๋อ แนวเขตชายแดนไทยเมียนมานะครับ แพนกล้องสักหน่อยแล้วก็จะพอละนะฮะ จะรีบลงดอยละ หาที่พักละไม่ไหวแล้ว นะครับ ดอยที่สูงอยู่ที่ 1,400 1,400เองเหรอ 1,485เหรอ โอ้ แต่ทำไมมีความรู้สึกว่ามันสูงมากเลยอะ <laughs> รู้สึกว่ามันสูงมากเลยคุณเห็นดอยข้างล่างไหมผมว่ามันสูงแล้วนะแต่เราอยู่จุดที่สูงกว่ามันนะเอา <sighs> โอเค ขอบคุณมากนะฮะสำหรับการติดตามรับชมนะครับ สิงห์ป่านออนทัวร์นะครับ วันนี้ขอปิดคลิปแค่นี้ก่อน นะครับไม่ไหวแล้วเหนื่อยมากจะรีบลงดอยไปหาที่พักนะครับ ขอบคุณมากนะฮะสำหรับการติดตามรับชมนะครับ สวัสดีครับเจอกันในทริปหน้านะครับ <laughs> มันอาจจะถ่ายทอดได้ไม่สมบูรณ์นะครับเพราะว่าโกโปรผมไม่ได้เอา แบตสำรองมานะฮะโมโหตัวเองมากเลยแหละ <laughs> โมโห สวัสดีครับบ๊ายบาย